สบายดีพี่น้อง
อะตัวนี้
ตัวได้ล้างแล้วก็ย่อออกมาเมียนทางนอก
ย่อมาเวียนทางนอก มันสิลงกันนะ อ้าว มันกำลังสิเอาลูกศิษย์ไปปอดลงล่ะ
นี่ใช้กระคุตัวได้ล้างแล้วแล้วก็ถิ่มลงหัน สบายดีพี่น้อง
หนาวดี
ลองหันบักมุกหมามาล้างถ้วยพี่น้อง เออ
ล้างมันเป็นเด้อ
ไม่ถูนี่
ล้าง
ล้างอีกกันล้างแล้วไม่ถูกนั่น
บ่เคยล้างถ้วยจักเทื่อพี่น้อง ล้างมันหลอนเด้อฮะเด้อ ทางพื้นทางพื้น
ทางพื้นมันบ่ถู
เออ <coughs> อันนี้ก็ อันนั้นลูกซีนพี่น้องเฮาสินึ่งสิซุเพิ่นแล้วกิน
สบายดีป่าลุง
เออคอยปรุงเดี๋ยวมันแตก
หนาวตายเลย เฮ็ดหยังอะน่ะ
ล้างเลย
ล้าง
อะไรไว้เฮ้ย
ล้างบ่ถือ
ล้างให้มันหลอนเด้อฮะเด้อทั้งเทิงทั้งขอบปากมันน่ะทูบ่เด้อ
นี่บ่วงนี่เอาไปล้างนี่ เอ้ยบ่วงมันพี่
ถ้วยยังคือเอาไปล้างเลยวะ
เออ
ให้บักหม่ำล้างถ้วย
มาสิมาสิ
ถ้วยกูสิแตกจักใบเนาะ คันถ้วยแตกข้อขาดได้หม่ำ
ไม่
ตา
กองป้า
ถ้ามันขาดครึ่งคนก็ขาดครึ่ง
คันถ้วยขาดครึ่งคนก็ขาดครึ่ง
โอ้ยจะตกจะตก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 
เฮ็ดดีๆเด้อ
บ่แม่นบ่ได้แม่นมักเสด้อ โอ้ยยูกิก็ยังบ่ยอมอยู่จนให้ตกอีกนะ
ว่าได้ ตกบอก
ล้างดีๆ
มันบ่ตกดอกมีคนเบิ่งมาช่วยพวก
ล่างมานี่ละ
ล้างเบิดคู่ใบ
ล้างเบิดเลย
ไปเบิด
กินต้องหูล้าง
เป็นอะไรนั่นอ้าว
โทรศัพท์ลูก
อือ
อยู่ย่างแล้ว ปลุกอีละเฮือนกูนี่
เล็กปีก็บ่ให้บักหมามละ
ยังสีอะไรนะ
หยิบล้างหยิบล้าง
เขา
ถ้วยสักสี่ใบมันก็สิล้างบ่แล้ว
เขียนใส่บ่ให้มันจื้อมันเอาไปวัด
แม่ลืมเอามาบัวเข้าตู้เย็นบอกว่าเอาเข้าตู้เย็นเลยเด้อลูก
โอ้ยคือเขียนเต็มเลย เขียนท่าชีมาลูก
จะว่าอะไรแตะแตะอันนั้นน่ะพัดน่ะ ถ้วยสีใบยังบ่เละ
แล้ว
ลงมาลูก
เฮ้ยอย่าว่าหน้ามาเนี่ย เออตกอีเด็ก
ทำตัวตลกกับปานน้ำหมักมึงผากเสียงกำลัง อาศัยได้อลูก ที่เชียร์นะสุกินสิหนึ่งสุกิน
เอาบอด10 นาทีแล้วนะ เออตัวนี้เขาใส่แล้วนี่ เมื่อไรเด้อ
ว้าว
เอาล่างนี่จานนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าค้างอย่าค้าง ไปสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงน่ะเป็นคน
สปอตเจีย ซัมซัม เอาเว้ยกะไล่ตี้ไปสิให้หมูไล่หมูยังไล่เอง
มึงล่างมึงเป็นคนล่างมึงสิเป็นคนล่าง
ตัวเองได้ไล่ เขายังเขาบริใส่ตัว
ผู้ไปนั่งผู้นั่งตั้งผู้ขางกันผู้บอกกันผู้ มาช่วยเชียน เอาข้าวเปียกเอายางเมียน แรงขยับกินอีกนะ
เป็นอยู่บอก มักกูสิละเนาะเปิ่ง กูล่างแน่จะเถื่อ มึง เห็ดหัวอยู่
ร้อนมาแน่
นี่ นี่ เบิ่งเอานี่
เอาล่ะพัดนะ
เหยียบได้
หายไปแช่นั่นละนี่บอกให้มาเบิ่งไป
กูกระท้อยไปท้อยมากกับรีบมาคู่กัน เต็มตีนกูเลย
อย่างดอยไปดอยมามันมาเต็มตีน
แต่เขามาไหวเชิงตีนกูเถอะเนาะ กูบ่เห็นเลยกูก็
หมดแล้วมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะ
บ่เห็นเลย กูบ่เห็นกูก็
พี่มาเบิ่งพี่
เหยียบถ้วย
ข้าน้อยเอาดวง
บ่อยากเอา เอา ตกทำไม
โอ้ ย นี่แต่เป็นจาน
ยัง
ยังบ่แตก
ลงมาเอามา
ลงไปเอา
เดี๋ยวอะไร
มันบ่แตก
กล้อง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 
ป้องแล้วผ่านวะ อ่านะหาผ้าใหญ่ยกหน่อยเลย
เกาะสูงดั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 ง
นี่หน่อยใช่หรอ โอ้ย
ฮะ
ข้าวโลกใหญ่กูติดตาม
จักแล้ว จักว่าอีหยังเราบ่ได้ยินเลย
ป้าดวงไหนนี่นะนี่
ลูกเนาะ
โว้ยว่าสิตะหมูตัวเองน่ะถ้วยสองสามใบยังหลังบ่เละ นั่นน่ะ ขาวๆน่ะ บ่เห็นติ
เฮ้ยกูอยากลงสีลมเด้
ไม่อยากล่มขึ้นมากันล่างกินบ่ได้
เฮ้ยเออ
ออกเด้อนี่ถอกลงในหวย
ก็ด้วยไปตัว
กินว่ามันเด็ด
อุ้ย
นะ
ผ้าโลกใหญ่มึงถือบ้านมึง
ที่ว่าจะใช้ถือไปให้อีเม
แม่ห่วยใช่
ว่าไงจ๊ะ
จักน้ำอีเมแล้วเอาถือให้ เอา ถือให้อีเม แล้วก็ไปหาผู้ใหญ่กล้องอีก
โอ้แม่ดวงเนี่ย
เอา
ดวงหัวโปอ่ะเด้หัวเปเป้น่ะ
มันเบิดสำนีได้พอบ่ได้มีนะ
มีอะไร ผู้ใหญ่กล้องเอาไปใส่สัตว์หายผู้ใหญ่กล้องพายใหญ่เตืองหนึ่ง
เพื่อมึงกูจะ
เออ เขาขึ้นมาแหละไอ้แม่แหละผู้ใหญ่กล้องว่าเอาให้ละ อุ้ย สองสามใบกันยังละเละ
ฮะ
แล้วละเด้ อังละเด้ ตัวละอังแม่งที่
ล้างแล้วเราเปิดน้ำเสร็จแล้วด้วยฮะ
ยัก
น้ำจะให้ หมอหม่ำนี่ ยังบ่เป็นค่ะหมออีมีจำได้เลย ให้เบิ่งก็บ่เบิ่ง อืม
ล่างเรื่องว่า
ล้างแล้วมางุ่มเนี่ยลูก
มันจะมือแหล่จักเดือแล้ว เดือละ
ใส่กัน มันแห้งแสะฝนตก ฝนตกลงมา ตกเปิดมือพี่น้องเอ้ย กำลังหนึ่งลูกศิษย์สู่เด็กๆกินพี่น้อง เอาไปเมียนลูกนี่
ไอ้พ่อยไปนี่เอามาทิ้ง
ไอ้ซุยนี่
เก็บเมียนมาของลินนะยุกิมันลงเลยนะ เก็บเมียนนะ ยุกิลงเลย ยุกิลงเลยยังสิลินอยู่
โหตั้งไว้แก๊สโถ
หนึ่งขีดต่อเลยวันเนี่ย
กินเบิดมื้อมื้อนี่
มองว่าไม่ได้ท้องมาใช่ไหม นี่แหละมึงมากินดิ วะ ฮะ
เอาอันนี้พูตัวนี้ อย่ามันแจ้งกล้องไอ้ชุย
ตกเบิดมื้อบ่มีวี่แววว่าสิหยุดพี่น้องเอ้ยเทิงฟ้าครึ้มมืดทีบอยู่ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เสียลาส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกราบสบายดี